สวัสดีครับ
ไม่คุยกันก่อนเหรอ
ฮะอะไรนะพี่ขึ้นยังตกลงขึ้นยัง
สวัสดีครับสวัสดี
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเนสที่รัก
อ่
เออ
อ่า
า ดิว
แอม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 
ดิววันนี้พี่มีป้ายไฟด้วยอ่ะ
ถ้ากรีซจะยาวขนาดนั้น
อ๋อดิวดิวดิวอ๋อ you know
ของพี่ของพี่ก็มี
อันนี้อันนี้เป็นแบบว่ากรีซกรีซกรีซ
มี
เกรซ
โดยไม่ต้องออกเสียง
ด้วย
ไม่มีแรงไงอยู่ไกล
พี่ดิวครับบ้านพี่ดิวงบหมดเหรอครับ
เออ ไม่งบหมดหรอกเขาประหยัดเว้ยเออเขาประหยัดเว้ย
อ๋อ จ้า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 ประหยัดแต่ข้างหลังนี่มีดาวมีอะไรเต็มเลยนะ
จริงตรงนั้นน่ะ
อ้าวว่าไม่ได้
มีป้ายดิวด้วย
เออ
สีสันสวยงาม
น่ารักอ่ะมีป้ายดิวด้วย
โอ้ป้ายแกก็มีแต่อยู่เงี้ย
อ่ะหนุ่มๆยืนกันเรียงเป็นตับกันอันนี้บางคนบอกว่าเป็นชาวต่างชาติแต่ไม่เคยเห็นเรามาก่อน
อ๋อครับผมใช่
พูดคุยกับแฟนคลับนิดหนึ่งแนะนำทีละท่านเลย
ชาวต่างชาวต่างชาติเหรอครับ
ใช่
ฮะ
ก็ค่อนข้างมาไกลนิดนึง
เราต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษป่ะครับ
พม่าดีกว่าบางพี่เห็นเดินอยู่หลายท่านเหมือนกัน
โอ้โห
เมงกะลาบา
แปลว่า
ว้า
บรบร
สวัสดีไงภาษาพม่า
จริงเหรอ
เออ
ไม่เคยเรียนอ่ะ
เออ
อ่ะเริ่มจากหัวแถวก่อนเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับดิวอรุณพงษ์ครับ หรือหรือถ้า ถ้าสะดวกใจนะจะเรียกณเดชน์ก็ได้
สะดวกใจ พี่ว่าจุดนี้เขาอาจจะไม่ค่อยสะดวกใจกันเท่าไหร่จริงๆเออ
ณเดชน์เขาไม่สะดวกใจที่เราใช้ชื่อเขา
เออ
ท่านน้าของ
ชอบเขาขำจังเลยอะ
ท่านน้าของเดชนี่โอเคอยู่อ่ะหนุ่มคนแรกไปแล้วครับคนที่สองกันบ้างดีกว่า
เออ สวัสดีครับบอยปกรณ์ครับผม
อ้าวแรงตรงนี้
ไม่ใช่เหรอ
แรงตรงนี้
สวัสดีครับแอมสิริพงศ์ครับผม นี
น้องแอม่นะคะ
รู้สึกว่าเสียงกรี๊ดจะน้อยกว่าเมื่อกี้นะ
ไม่เขาไม่ว่างเพราะเขาถ่ายรูปอยู่เห็นป้า
อ๋อ
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่จับได้ว่ามันไม่ใช่เสียงกรี๊ดมันคือพอบอลประกอบปุ๊บยี่มันอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันเป็นยี่อย่างเงี้ย
หมดแรงแล้วหมดแรง
มันเป็นสิ่งที่อยู่จิตใต้สำนึกใช่ไหม
อ่ะ แอมถึงเสียงอาจจะไม่ดังเพียงพอแต่ป้ายใหญ่มาก
ครับ เจ๋มาก
จริง ป้ายป้ายใหญ่มากจริง นี่ยืนจากเชียงใหม่พี่ก็มองเห็นน่ะ
ผมว่าเอามัน
โอ้โห
ใช่ อ่า นี่
สุดขนาดนี้
นี่ไปทั่วไทยมาแล้วนะครับผม
ป้ายนี้เหรอคะคุ้มมากจริงๆแต่อยากให้ประตูบ้านเลย
ใช่ครับผม นี่ ป้ายจะใหญ่เท่าประตูบ้านเลย
ในแรงตรงนี้
จริงๆไม่ใช่ป้ายหรอกเอาประตูบ้านมาติดไฟน่ะนะรู้แล้ว
เล็กไป
เกรงว่าจะหนักไปนะพี่ดิว
อ่านะหนุ่มน้อยคนกลางไปแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวด้านซ้ายมือสุดนะคะ นั่นแหละซ้ายของเขา
ขวาสุดอ๋อซ้ายของเขา
ซ้าย
ชอบ
เลยฮะ
ของซ้ายเขา
พี่ชอบป้ายน้องมาก
สวัสดีครับเนสภูภูมิครับ
ดังนะ
อ่า
แต่สั้นอ่ะ
อ่า
แบบแวบเดียวเองอ่ะ นะรักทุกคนนะทุกคนบอกว่าแบบเสียงต้องวอร์มไว้สำหรับช่วงที่ร้อง
ครับ ครับ
ได้
เพลง
อ่า
ฮะ
แน่นะคะหนุ่มๆไม่ได้มาเพียงแค่มาสวัสดีเท่านั้น
ครับ
เขาบอกว่ามีเคล็ดลับชอบผู้หญิงแบบไหน
โอ้ยตอนนี้ไม่เลือกแล้วพี่
เคล็ดลับเอา ไม่เลือกนี่คือไม่ไม่เอาแล้วผู้หญิงอย่างนี้ป่ะ
เอาเอาอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย
แต่ก่อนนี่เลือกแล้วพี่ดิว
มันเลือกมันเลือกเลือกมาเยอะแล้วมันไม่ไหวอ่ะมัน
ทำไมอ่ะ
อะไรเข้ามาเอาหมดแล้วตอนนี้ผู้หญิงคนไหนนะ
ตอนนี้
ประกาศเป็นพี่
สมมติถ้าเป็นผู้หญิงเทียมล่ะฮะ
ที่นี่นะครับ
ผู้หญิงเทียมเหรอ
อ่าฮะ
ขอเลือกหน่อย <laughs> เลือกก็ได้อย่างนั้นน่ะ
บอกสเปคสาวๆนิดนึงว่าสาวแบบไหนที่อยู่ในสเปคของเรา
อย่างแรกเลยต้องพูดคุยกับเรารู้เรื่อง
พูดคุยรู้เรื่องอ้าว
ใช่ครับผมต้องคุยภาษาเดียวกัน
ก็เลือกคนที่ต้องเลือกคนที่ไม่เป็นใบ้ก่อนอันดับแรกพี่ว่าคุยรู้เรื่องแน่นอน
โอเคครับโอเคครับเฮ้ยต้องห้ามหูหนวกด้วยนะ
แล้วจะมีใครคุยกับพี่ดิวรู้เรื่อง
รู้เรื่อง
ใช่เออ
อ่า คุยกันรู้เรื่องและ
ก็ คุยรู้เรื่องคือจริงๆแล้วผมว่าการที่คนเราจะมาเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมากหรอกแค่
อ่า อ่า
เจอกันแล้วถูกชะตาแล้วก็พอคุยกันแล้วมันไปด้วยกันได้เนี่ยความผูกพันจะนำพาเราไปสู่ความรักเอง
ก่อนจะไปถึงจุดนั้นมันต้องมีแว็บแรก
อืม
มันต้องมีแว็บแรกไง
มีแว็บแรก
ถ้าเห็นปุ๊บแบบนี้แหละน่าจะเป็นสเปคเราต้องเป็นแบบไหน
ต้องวันนี้ต้องผิวสวย
วันนี้ผิวสวยถ้าผิวสวยมาปุ๊บได้เลย
ใช่ต้องผิวสวยแบบว่า
โดนจะมองอ่ะอย่างนี้เลย
เออต้องแบบสวยเป็นธรรมชาติด้วยนะ
สวยเป็นธรรมชาติ
ถูกต้อง
แนะนำให้เลือกเลยโอเลเนเชอร์ไว้นะคะเอามาคนที่สองบ้างว่าไง
ครับผม
สเปคสาวสเปคสาวบอกแฟนคลับนิดนึง
สเปคสาว อื
นี่เขาบอกว่าหน้าหน้าสวยธรรมชาติไปแล้ว
ม
เราล่ะ
ที่จริงคนที่อยู่ตรงหน้าผมนี่ก็ได้หมดเลยนะครับ
วัยขนาดนี้ก็จะได้แล้วเหรอ พี่ว่าน่ากลัวนะ
แอม
ก็ก็ลองดู
แอมสโคปไกลมากตั้งแต่เด็กสุดยัน
ยันอะไรยันอะไรพี่ดิวพี่ดิวพูดออกมายันอะไร
จะบอกว่ามากจริง
ยันวัยรุ่นตอนปลายเออเนี่ยขอขอให้พูด
ใช่ วัยรุ่นตอนปลาย
ไปตั้งแต่ปลาย
มีอะไรจุกอยู่ที่ก่อนไม่รู้จะไป อ่ะที่จริงก็เหมือนพี่ดิวครับผมต้องลองก่อน
อ่า ค่ะ ต้องหมายหมายถึงอะไรต้องลองก่อน
หมายความว่าลองคุยลองพูดจาหรือว่า
อ๋อ พี่คิดนะเนี่ย
ลองทักทายดูก่อนว่าจะเป็นยังไงใช่ในเบื้องต้น
อ๋อทักทายพูดคุยก่อน
ผมนึกว่าคนที่สัมภาษณ์เราคือโพคาฮอนทัส
ที่เหลือ
มันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ่า
you know ญี่ปุ่นฮาราจูกุฮาราจูกุ
โอเคโอเค อ่าให้น้องพูดต่อ
อย่าว่าพี่แคทนะ
ใช่นะ
โอเคโอเคโอเค
เออ
ปกป้อง
ได้ได้
เขามีไส้อั่วติดผมมาด้วยนะ
ปกป้อง ไม่ใช่ ไม่ใช่ไส้อั่วอะไรจะสวยขนาดนี้
จาก
ถัดไปแล้วเหนือจากแบบพูดคุยรู้เรื่องแล้วมีอะไรจะเป็นสเปคที่เราเห็นแบบแวบแรกบ้างไหม
อ่าจากเว็บแรกเลยใช่ไหมครับผม
แวบแรกแวบแรก
ที่จริงน่ะมันไม่ต้องมีอะไรที่มันมากมายหรอกไม่ต้องมีสเปคอะไรมากมาย
ครับ อ่าฮะ
เจอปุ๊บ
ความ
ปั๊บเลย
อะไรอะอะไรปั๊บเลยอะ
อะไรของแกว่าเจอปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
อะไรครับ
เออ
อะไรวะ
เจอปุ๊บ
อะไรอะ แล้ว
แล้วรักปั๊บเลย
รักปั๊บเลยก็แสดงว่าต้องมีหน้าตาที่ถูกใจนิดนึงนะคะงั้นก็ต้องมีหน้าใสกันด้วยอ่ะขยับซ้ายมา
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับผม
ยืนหล่อนานแล้วให้น้องก็ตอบบ้างดีกว่า
ฮะ ครับ
ว่ามาครับสเปคสาวในแบบว่าความรู้สึกของเราเอาในฝันเลยมา
ตอนแรกนะครับพอเราเห็นมานะฮะเราต้องเห็นจากข้างนอกก่อน
ไอเดี๋ยวนะ เน็ตอมอะไรอยู่
อย่าว่าพี่เนส
เขาแบบว่าแก้มยุยยุยสุขภาพดีไง
ไม่ใช่ครับอันนี้
อ๋อ
อ่า
ไปทำ Baby Face มาฮะ
โอเค Baby face อืม
Baby face
ข้างเดียวฮะ
เด็กๆหน้าตาสดใส
พี่บอกไปเหอะว่าพี่ไปผ่าฟันคุดมา
มี มีงบครึ่งเดียวฮะ
ยังไงยังไงยังไงเป็นสเปคเรา
อ่ะ เราเข้าเรื่องดีกว่านะครับ
นี่ก็หน้าขาวธรรมชาตินี่หน้าใสและของเราล่ะ
ก็ อ่ะต้องผิวมาก่อนครับ
ผิวมาก่อน
แล้วก็ผมผิวกับผมและใช่ครับ
ผิวและผมต้องมาคู่กัน คือหน้าสวยด้วยผมต้องสวยด้วย
ใช่ครับ
งั้นก็แนะนำสองอย่างเลยโอเรเนเชอร์ไวท์
เนี่ยถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของ P&G
กับแพนจีปาเลยหน้าสวยผมใส
นั่นเลยครับ ของสินค้าเข้าคุณภาพจริงๆครับ
เยี่ยมมากนะคะหนุ่มๆไม่ได้มาเพียงแค่พูดถึงสเปคเท่านั้นวันนี้จะให้เลือกสเปคขึ้นมาด้วย
ครับผม ครับ
เลือกขึ้นมาท่านละสองคน เดี๋ยวเราให้ตามหาสาวในฝันกัน ดูซิว่าจะเจอไหม
สาวในฝัน
หยิบเลยใช่ไหมครับ
หยิบเลยครับ เต็มที่อ่ะเราเรา
ผมได้ละ
เราอยู่เลยไกลจากเคาน์เตอร์เราเสียงดังได้เต็มที่
ผม ผมขยับมากไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เจ็บขา
อายุมันเยอะแล้วก็งี้แหละไขข้อมันก็ไม่ค่อยดีพี่เข้าใจ
เออเกาเริ่มกินละ
พี่เดียวครับพี่เดียวครับผมแปลกใจว่าอันนี้คือผ้าพันคอหรือว่าอะไรฮะเนี่ย
เศษผ้า
ฮะใส่ผ้าเหรอฮะ
เออเศษผ้าคีริ้วแถวบ้าน
อันนี้ที่มัดผ้าม่านที่บ้านนะ
โอ้โห
เออ
พี่ตัดมาครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย สวยอยู่
เออเห็นไหมนี่มีมียี่ห้อนะเว้ย
ได้อยู่ โอ้โห
จะมาบอกนี่พอพงผ้าผ้าอะไร
จังหวะจังหวะ
เฮ้ย นี่ดูมียี่ห้อนะเว้ย
ยี่ห้ออะไรพี่
โอ้โห
แม่
นี่
ยี่ห้ออะไรฮะยี่ห้ออะไรฮะ
ไม่ใช่ผ้าทั่วไป
P P T
ไม่ต้องขายเขาเขาไม่เป็นสปอนเซอร์เราไม่ต้องขายของให้เขา
N ใช่ใช่พระพระชูนาม
แปลว่าอะไรฮะ
ไม่ต้องไปขายของให้เขา
ผมนึกว่าปตท
มาเลือกแล้วว่า ได้มีนางในฝันสองคน
ครับ
วันเราต้องมีโอกาสเลือก ให้เลือกก่อน จะได้เป็นสโนไวท์หรือคนแคระทั้งเจ็ดเลือกก่อน
ครับ
เนี่ยเรียกขึ้นมาก่อน
คืออะไร
เลือกก่อน
เนี่ยพูดเลย
คุณจิมพลีครับ
อยู่ไหนคะ
คุณฉิมพลีครับ
มาค่ะคนที่สอง
คุณจิมพลีครับ
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
คนที่สองฮะ
โห
บอกว่าแฟนคลับพี่ดิวด้วย
เธอขึ้นมาเถอะเธอขึ้นมาเถอะ
คุณพันนีครับ
มาเลยครับ
คุณพันนีครับ
อ่ะได้อยู่
คุณ ฉิมพีพันนีขึ้นมาแล้ว
คุณจิมพลีคุณพันนีครับ
มาคนละชื่อกัน เรียกเป็นชื่อเดียวกันเลย
ที่อยากเอาเอาผมอยากเอาคนนี้เก็บกลับบ้านมากเลย
น่ากลัวเจ็บ ใส่
ไปไหนฮะ
ผมจะเอาไปด้วยทุกที่เลยดูสนุกสนานรื่นเริงดิ
ถุงไหม ใส่ถุงไหมพี่มีถุงบิ๊กซีให้ยืม
ผมผมชอบเขามากเลย
อ่ะน้องแอมบ้างครับ
ของผมคุณดวงสมรบุญประสิทธิ์
มาครับ
ชื่อเต็มมากเลย
อ๋อคุณพันนีคุณพันนี
อ่ะ ทำไมล่ะ
เอาคุณจิมพลี
มา
คืนคืนใบเสร็จด้วยนะ
ครับ
เอาไปขึ้นมานี่
ด้านนี้ด้านนี้ค่ะ
คุณจิมพลีใช่ไหมครับ
ด้านนี้ด้านนี้
พี่พันนีครับ
ให้ขึ้นมานี่
ทีมมาอยู่นี่ทีมมาอยู่นี่
แฟนคลับพี่ดิวด้วยโอ้โหวงเล็บ
อ่า
อ๋อคุณดวงสมรแล้วก็คนต่อไปนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครครับ
ชื่อน่าสนใจมากครับผม
จริงเหรอ
คุณเล็กครับ
เหมาะกับเราเหมือนเราเลย
คุณเล็ก
แฟนคลับพี่ดิวครับ
พี่เล็กมาค่ะพี่เล็กมาครับ
อ๋อพี่เล็กอยู่ไหนเอ่ย
กำลังเก็บของเดี๋ยวสิใจเย็น
หาไม่เจอกำลังทะเลาะกันอยู่
อยู่อยู่อยู่กำลังเก็บของอยู่อุปกรณ์เยอะอุปกรณ์เยอะอ่าน้องดิวบ้างนางในฝันเป็นใคร
ไม่ไม่เสร็จครับไม่เสร็จ
คุณหนูนาครับคุณหนูนาครับ
มาครับ
เดี๋ยวสังเกตดูชื่อนะครับหนูนาเล็กกระจิตกระจ้อยร่อยหนูนาน้อยๆของผม
เออตัวเล็กๆ
เดี๋ยวดูหนูนาน้อยๆของผมอันนี้คุณแตงฟ้า
นางฟ้าด้วย
ต่อไปคุณแตงฟ้า
มาจากหลังบ้านหมดเลยทั้งคู่
โอ้ย ดีใจเหมือนถูกหวยเลยอ่ะ
นานๆจะได้เจอชื่อ
นั่น อันนี้ พี่เล็ก
หาคู่ตัวเองให้เจอนะคะเอาทำไมคู่ของเรายังไม่ขึ้นมาเลยฮะเมย
อ่า อันนี้คู่คู่ใคร
อีกคนหายไปไหนอ่ะ
คู่คู่กับใคร
คุณคุณดวงสมร
คุณดวงสมรครับคุณดวงสมร
มาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล
เอาคุณดวงส้มรโอเคอันนี้ของแอมใช่ไหม
ว แล้วพี่เล็กล่ะพี่เล็กล่ะ
ใช่ครับ
พี่ขอฝากเอ่อบุพการีพี่ไปด้วย
เอามาด้านนี้สิ
ได้ครับผมแอมจะดูแลรักษาให้ดีเลยครับ
อ่า อ่ะ
อ่ะทุกคนครับ
รับบัตรรับใบเสร็จคืนด้วยนะ
มามามา สองคนนี้ครับเดี๋ยวทุกคนดูหนูนาตัวน้อยๆของผมนะครับ
อ่ะให้ลูกค้า คือนี่คือลูกค้า
นี่คือพี่หนูนาครับ
โอ้โห
ตัวเล็กๆใช่ไหม
ตัวเล็กๆน้อย
ตัวเล็กมากเลยครับ
ๆ อันนี้แตงฟ้า
อ่า อ่า
เออ
เดี๋ยว สงสัยอย่างเดียวไปยืนเกาะอะไรน้องดิวข้างหลังน่ะ วันนี้อยู่นี่วันนี้อยู่ทีมนี้
อ่า
ไม่ได้เลย ตามหลังตามหลังผู้ชายเราตลอดเวลา
อันนี้เราทำอะไรพี่
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันต้องถามแฟนคลับก่อนนะคะเคยเล่นเกมต่อเพลงไหม
อะไรครับ ตอบโอ้ยนี่ไม่ร้องเพลง
เคยไหม
ตอบเพลงเป็นไหมครับ
ดีทุกคน
เป๊ะ
เป๊ะ
วันนี้เราจะมาดูกันว่านะคะศิลปินจะทำให้ผู้แข่งขันแพ้โดยการไม่ส่งไมค์หรือไม่
วอร์มวอร์มเสียงก่อนไหม
และดิวจะเป็นคนชนะแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอีกหรือเปล่า
เขา เขามีคนชนะโดยไม่ส่งไมค์ด้วยเหรอ
มีเขาก็มีอ่ะเขามีอยู่นะกติกานะคะ
แล้วเหรอ ครับ
ศิลปินเป็นคนเลือกแผ่นป้ายนะคะซึ่งแผ่นป้ายนี้จะเป็นคำหนึ่งคำให้เป็นคำในประโยคที่เราจะร้องนะคะหรือว่าเป็นบทเพลงนั่นเองสักหนึ่งท่อนท่อนไหนก็ได้แบบนี้นะให้ดูก่อน
อ่ะอันนี้
นะ
อันนี้เริ่มแรก
สมมติว่าพี่หยิบมาได้ปุ๊บดิวร้องว่า
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่จะลุกจะเดินไป
แบบนี้แต่ไม่ต้องจังหวะสูงขนาดนี้
โห
ไม่ต้องจริงจังมากร้องแบบคีย์ธรรมดาก็ได้
อะยังไงเดี๋ยวกัน ฉันเหมือนคนมีกำลังและหมดแรงที่จะลุกจะเดินไป
อย่างนั้น
อย่างเงี้ย
เออเออ
โยกอย่างนี้ก็พอแล้วนะอ่านะคะโดยบัดดี้นะคะทั้งสองท่านเป็นคนร้องศิลปินช่วยบอกได้นะคะแต่ห้ามร้องเองงั้นไม่ต้องให้ผู้แข่งขันเป็นคนร้องนะเอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีพริตตี้กิตติมศักดิ์ อ่ะลูก เออสลับแผ่นป้ายซิแล้วหนูติดถ่ายรูปนี่งั้นฝากคนนี้แล้วกัน อ่าไม่นะอ่าไม่นะอ่ะ อ่าอย่าให้พี่เขาเห็นนะลูกนะ สับยัง
เดี๋ยวแอบดู
แยบดูแยบดูอ่ะเสร็จแล้วก็ตั้งขึ้นมาค่ะ แอบไอ้ตัวตั้งอย่างนี้อย่างนี้แอบอย่างนี้ อ่ะแล้วกรีดออกเป็นไพ่นะ อ่ะหนูก็ถือไว้อย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาหยิบนะคะ อ่ะเดี๋ยวไว้นะอย่าให้เขาเห็นนะอ่ะพร้อม โอนให้ออกก่อน
มา
ให้พี่ใหญ่เขารู้หน้าที่
ออกแล้ว
โอนให้ ออก อ่าเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งหยิบ
โอ้ใจเย็นสิพี่
เป่ายิงฉุบ
ต่อยิงฉุบ
แหม
หนึ่งสองสามสาม
เฮ้ยจะ
สาม หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองและหมายเลขสามนะคะ กติกา น้องดิวเริ่มก่อนน้องเนสตามงานสุดท้ายโดยโดยโดยเรามีเวลานับจากหยิบนะ หยิบแผ่นป้ายปั๊บนับแล้วนะหนึ่งถึงห้าวินาทีเท่านั้นถ้าร้องไม่ทันตกรอบเลย ตกรอบเลย
แล้วใครเป็นคนนับครับ
พี่นับ
ให้ให้ให้ช่วยช่วยนับไหมครับ
ได้ได้ได้พี่นับพี่นับเดี๋ยวพี่นับเองเดี๋ยวพี่จัดการเองพร้อมสามสองหนึ่งหยิบครับ คำแรกครับคำแรกรักอ่ะ
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อผ่านแสง ใจร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง
โอ้หลงกันด้วยชอบตรงนี้แหละหมายเลขสองครับหมายเลขสองหมายเลขสองครับ หยิบปั๊บห้า สี่ไหมไหมสาม สอง
เธออะไรนะ
หนึ่ง
เธอไม่เคยจะตายจากไปในใจฉันยังมีเธอ
เฮ้ เฮ้
เหมือนคนละเมอบ้าบอยังรอแม้สายเกินไป
สุดยอด
เฮ้ยมือขวาอยู่ไหน
สุดยอด
เธอเป็นคนที่ ทรนงมาก
จริง
เธอเป็นคนที่
ต้องเห็น ต้องเห็นจังหวะเมื่อกี้
เออ
ตกอยู่ที่แอมแล้วใช่ไหม
เนสเนี่ยเขาลืมเอาไมค์ให้แฟนคลับไง
ครับ
คว้าเองเลย
นี่แหละหญิงเหล็กแห่งปี
นี่ไง
เยี่ยมมากครับ
คว้าเองเลย
เธอ
และ
ช่วยกันทำงาน
ดันด้นมาจากเกาะฮอกไกโด
<laughs>
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนแล้วก็ที่หมายเลขสามครับ ปั๊บห้า
อยาก
สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลาครับ ตายตั้งแต่ด่านแรกเลยครับ
เงี้ย
จบกันตั้งแต่ด่านแรกเลยครับ
ไม่มีใครร้องเลยนะครับผม
ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ไม่ อันนี้คือศิลปินช่วยได้ป่ะครับ
ศิลปินช่วยไง
แต่ศิลปินห้ามร้อง
อ่า
เออศิลปินห้ามร้องศิลปินช่วยได้
ก็เราก็บอกเนื้อเพลงกระซิบเนื้อเพลงเข้าไปสิ
นั่นไง
บอกแล้วไม่มีใครร้องอ่ะ
เอ๊ะ อะไรตรงนี้เนี่ย
ทุกคนบอกว่า
เขินเขิน
เมื่อกี้ดูจากภาพช้านะครับ
อ่าอ่า
ทางซ้ายและทางขวาของผมนะครับ
ปั๊บพอพอมาพอ หยุดหยุดอ่ะเดี๋ยวมอบของปลอบใจนะคะ
โอ้ย ไม่ไม่ใช่ตุ๊กแก
มาก้าวขึ้นหน้ามาหนึ่งก้าวค่ะรับของรางวัลปลอบใจและถ่ายรูปกันนิดนึงนะ
ครับผม
ก็สื่อมวลชนเยอะแยะด้านหน้านะคะถ่ายรูปเสร็จแล้วส่งเฟซมาให้ด้วย <laughs> ถ่ายยังถ่ายยังอันหนึ่งสองสาม ปรบมือนะ อ่าสองท่านลงก่อนได้เลย
เอาแล้วแอมล่ะครับ
แอมก็อยู่กับพี่ไงอยู่คอยเป็นคนนับคะแนนให้พี่
โอเค เราเราไม่มีเราไม่มีข้อผูกพันแล้วใช่ไหม
ไม่พอกันละ
เราออกจากการแข่งขันแล้วใช่ไหม
เราอิสระแล้ว
ได้ครับ
ทีนี้เราคอยอยู่กันแกล้งคนอื่นเป็นหน้าที่ของเรา นะเมื่อกี้หมายเลขสามใช่ไหมช่วยพี่นับนะห้าสี่สามสองหนึ่งนี้นะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์เลย
อ่า อย่างเงี้ย
โอ้ยอย่าเร็วนักสิ
เออเออนะนะพร้อมหมายเลขหนึ่งครับ นับเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
มองได้
โอ้ดัง
โอ้ยดัง
แต่
นะศูนย์พอดี
ทันอะ
มองดูมองเห็นใจใครไว้วัน มองได้แต่มอง ต้องการให้เธอเข้าใจ พอค่ะพอ
พอนะพอต้องขอให้พอ
อะไรครับ
เพลงของใครครับ
ต้องขอให้พอดีนะทันตรงศูนย์พอดี
พี่กันครับพี่ครับ
คู่คู่นี้มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
เพลงของใครครับเนี่ย
เพลงของใครครับ
ไม่รู้เพลงใครอ่ะ
อ้าว
เพลงของผมเอง
อ๋อ
ชื่อเพลงว่าคือฉันเองถ้าเกิดใครอยากลองฟังเนี่ยดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออก
ขายของกันที
แล้วก็โหลดเพลงนี้ไปได้
ขายของไปในตัว
เราของขายขายของกันต่อหน้าต่อตาเลยทีเดียวและหมายเลขสองครับหยิบครับ
เลย โอ้ยจะมองทำไมแล้ว
แอบดูด้วยแอบดู หยิบปุ๊บนับเลย
หนึ่งสอง
ห้าสี่
อ่ะ
สี่สาม
สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เออเออ
ศูนย์
หมดเวลาครับ
มันศูนย์ตั้งนานแล้วแหละ จริงๆมันศูนย์ตั้งนานแล้วแหละ
คือ คือไม่ใช่นึกไม่ออกนะแต่ศิลปินบอกเพลงยากเกินไป
เพราะว่าร้องไปแล้วไงเมื่อกี้
บอกอะไรอ่ะ
เนี่ยร้องร้องเพลงอะไรอ๋อเหรอเมื่อกี้บอกบอกอะไรบอกอะไร
นึกนึกเพลงอีกเพลงไม่ออกแล้ว
นี่
เพลงอะไรเพลงอะไรเนี่ยลองร้องเนี่ยลองร้องสิ
จะยังนะฮะ
เออเออว่าว่า ร้องสิร้อง
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ นี่แหละครับ
แต่ร้องไม่ได้ไง
พี่เขาร้องไม่ได้ครับ
อ๋อหาจังหวะไม่เจอไม่เป็นไรเรามีของรางวัลปลอบใจเอาอีกแล้วอ่ะดิวชนะจะไม่ทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรายินดีเปิดสองป้ายนี้แล้วร้องด้วย
สองอาทิตย์นะ
โอ้โหเอาเลยเรายินดีเรายินดี
อยากรู้ไหม
ไม่ได้ถามคนข้างหลังเลย
อยากดูประเมิ
เออ
จับเวลานะ
จับเวลาด้วยได้มา
จับเวลานะเอานะ พร้อมเริ่ม นับเลย
ห้าสี่สามสอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนเมื่อหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอ
เฮ้เฮ้
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยว
นี่ไง
ผมอยากได้ยินเสียงพี่เขาร้องว่านี่ดูนะนี่
เขาเป็นแดนเซอร์
เออ
ก็เขาเป็นแดนเซอร์
ทำไมอ่ะเออ
เป็นกำลังใจอ่ะเดี๋ยวเรามามอบของรางวัลปลอบใจกันก่อนดีกว่านะคะ
ใช่ครับนี่เหลืออีกป้ายหนึ่งด้วยนะ
อ่ะทีมทีมรองชนะเลิศก่อน มอบเลย
ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะแล้วสำหรับรางวัลที่หนึ่งค่ะ
เย้
เป็น Originalist นะคะ อ่ะถ่ายรูปสิถ่ายรูปยัง
จริงๆถ่ายรูปถ่ายรูปไหนกล้องอยู่ไหน
ตรงกลางสิตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลางเอาเอา
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
เอาอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางนี่
อ่าโอเคโอเคอ่ะแล้วพี่อยู่ตรงไหนเนี่ยไม่มีที่อยู่เลย ประกบเลยก็ได้นะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งก็ต้องแบบพิเศษนิดนึง ดูดีมากๆนะคะปรบมือผู้โชคดีบนเวทีด้วยค่ะ
โอ้เย่
นะคะ
ไม่ไม่คิดจะร้องสักคำหนึ่งเหรอ
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการแจกของรางวัลไป
ก็อยากจะ แชร์แชร์ไมค์ให้ทุกคน
อ่าแต่ว่าทุกท่านที่ยื่นส่งมาเนี่ยเราก็ได้ของรางวัลกันทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามอบของรางวัลพิเศษให้ดีกว่าทีละหนึ่งท่านค่ะหยิบเลย
อ๋อ หนึ่งท่านครับ
หนึ่งท่าน
อ่าหยิบจนหมดนะ รับของรางวัลด้านข้างเวทีนะคะรับรับที่ศิลปินได้เลย ประกาศเลยครับ
นางสาวปวีณาปั้นกระจ่างครับคุณแอนครับ หน้า
ครับ
ปลาอ้อเด็กดิว
ฮะ
อ่ะประกาศต่อเลยครับ
อ๋อ ประอ
แล้วก็
ประอ
ปลาอ้อนะครับ
คืนใบเสร็จด้วยนะ
ประอเร็วกลับมาแล้ว
บุญยงเด็กดิวครับ
ต้องเป็นเด็กดิวด้วย
บุญยง
บุญยงเด็กดิวอีกแล้ว พี่ดิวนี่เด็กเยอะจังนะฮะ ฮะ
อย่างนี้แหละคนมันฮอต
ไม่ธรรมดาจริง
โอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เข้ามาขึ้นมาเลยครับขึ้นมาครับ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
รับรับเลยรับเลย
โอ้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 
ตากล้องไม่ว่างแล้วรับเลย เย้ อ่ะหมายเลขต่อไปเลยค่ะ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
มาหมายเลขต่อไปครับ
พี่บุญยงครับ
อ่ะ
ครับ
บุญยง บุญยง
ขอบคุณครับ ครับ
เอา
ลืมไปเสร็จครับลืมไปเสร็จ
แอมแล้วของแอมมา
กำลังมาครับกำลังมา
อ๋อ โอเคโอเค
ครับมา
คร
ขอบคุณครั
บั
บโห
แม่แอม ดิว เอฟ ซี ครับ
อ่า
นี่แหละ
นี่นะ
แม่แอมครับ
คุณปุ๊กหวานครับผม
น้องปลาครับ
ใคร
ใช่ไหมนะ
ใคร
อยู่ไหม
น้องน้องปลาเนี่ยครับนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช้เวลาในการวิ่งนิดนึง
น้องชื่อปลาป่ะครับ ไม่ใช่นะครับ
ไม่ได้
มามา
แม่แอมนะครับ
น้องชื่อล้น
ครับ
ใช่ไหม อ่ะมองกล้องมองกล้อง ซื้อสิมาแม่
เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 ใช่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  เซเซเซ เวทียวบเลยเมื่อกี้
ถึงถึงขนาดสะดุดกันเลยทีเดียว
ไม่เอาแล้ว เอาอยู่
พี่ตุ๊กครับพี่ตุ๊กดิว เอฟ ซี ครับพี่ตุ๊กครับ
อ้าว
น้องปลานะครับ
น้องปลา น้องปลา อ๋อ คนนี้นี่เอง
มายังมายัง
พี่ตุ๊ก ดิว เอฟ ซี ครับ
อยู่ไหมคะมีภาพพิเศษด้วยอ่ะ
มาแล้วใช่ไหมครับ
พี่ตุ๊กครับ พี่ตุ๊ก อ๋อ นี่ไงมาแล้ว
มือกล้องนี้เองครับ
มา ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
เยั
บ้ นี่ก็ เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าที่ช้อปปิ้งสินค้าที่
ต่อจะต่อ
คุณ
บิ๊กซีนะคะ
คุณเบบี้ เอฟ ซี ดิวครับ
ยินดีด้วยค่ะ
คุณปุ๊กหวานครับ ดิว เอฟ ซี ครับ โอ้โห
ซื้อสองชิ้น เดี๋ยว ใช่ ที่บ้านเนี่ย ผลิตภัณฑ์เขาดีเราต้องซื้อไปใช้เยอะๆอันนี้อ่านไม่ออกอ่ะ
นี่ ดู อะไรอ่ะใหม่เนี่ยช่วยดู
ดัชวงศ์โสพินจีวรางกูล อ๋อ สวงโสพิน
คุณสวงครับคุณสวง
สวงโสพิน
คุณสวงให้ไวครับ
ไม่แปลกไม่แปลก
คุณปุ๊กหวานครับคนไหนฮะ
ดิวดิวมาอยู่อิตาลีนานพูดภาษาไทยอ่านไม่ค่อยออก
คุณปุ๊กหวานครับ
คุณดัด
ว่า เจอไหม
เอาคุณสวงโสพิน
มาแล้วนะ
อ่า อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สะดวกขึ้นแล้วอ่ะพี่เขา
พี่ปุ๊กหวานล่ะ
พี่เขาไม่สะดวกขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ปุ๊กหวาน
เขิน
มอบมอบ
ครับ
ใช่ไหมรับได้เลยรับได้เลยค่ะไม่เป็นไร
มอบมอบ รับได้เลยรับได้เลย
มาข้างล่างเลยไหมครับมัน
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ได้สิครับ
มอบตรงไหนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาครับ สะดวกขึ้นไหมครับ มามามาเออเออ
อ๋อ
ใจเย็นนะครับคุณสวง
เออ เออครับ
คุณน้ำครับแฟนคลับพี่ดิว
คืนไป
นี่
ครับ
คืนไปเสร็จด้วยนะน้องดิว
คุณน้ำครับ
พี่น้ำพี่น้ำ
คนต่อไปนะครับ
ไหนไหน
อ่ะ
กิฟต์เอ
ต่อ
เอฟ ซี
ไปยังไงพุ่งเหลามาเลย
กิฟต์ เอ เอฟ ซีมาจาก
แซงแซงไม่นึงแซงไม่นึงค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
มาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะเขาบอก
คุณน้ำใช่ไหมครับ
เขาเขียนอุ้ยอุ้ยระวัง
เหรอ
คุณไหน
ระวังระวังระวัง
ใจเย็นครับใจเย็น
ระวังนะโอ้ระวัง
ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น
มาจากสุไหงปาดีนะครับ
เอามามาถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับขอบคุณครับ
ต่อไปนะครับคุณสุพินดาอยู่เจริญพี่โอ รักเนสมาก
อยู่ไหมคะ
โอ้โห
ครับอยู่ไหนครับพี่โอ
เซอร์ไพรส์ซะขนาดนี้
รักเนสมากแต่ต้องรับจากดิวนะ
ครับ
เพราะดิวจับ
อ๋อ โอเค
คุณบุษราหรือเปล่าครับคนนะฮะคุณคุณบุษราครับแฟนคลับพี่ดิวครับ
อันนี้เป็น
คุณบุษราครับ
อ่ะรับเลย
โอ้รับเลยนะครับโอ้ขอโทษนะฮะโอ้ เป็นไงดี
คนต่อไปนะครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอบคุณครับ
แวนนี่แฟนคลับ
เขาคือใครอ่ะเขาได้รับการ
เขาคือดาราดัง
การตอบรับดีขนาดนี้
อ๋อมีผู้ติดต่อมาทั้งสามห้าเจ็ดเก้าครับ
คุณจันทนาครับ
คุณตาลหวานครับ
คุณ คุณจันทนาครับ
ชอบจังเลยเสียงกรี๊ดนะไม่ธรรมดาจริง เหลือของใครของใครอ่านแล้วบ้าง
ประกาศตามหาแวนนี่นะครับ
แทรกตัวให้ถึงนะ
นั่งไม่ได้
อ่ะ อ่ะพี่จับให้พี่จับให้คอแย่
โอ้
อ่ะโอเค
คุณคุณจันทนาครับ คนไหนฮะ
คุณจันทนาอ๋อนี่มาแล้วสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ
ยินดีด้วยนะคะ
มากครับ มากครับ
เขาทำอะไรไม่ผิด
เออ
คนคนมีตังค์เนี่ยทำอะไรไม่ผิดจริง โดยเฉพาะคนคนโดยเฉพาะคนซื้อโอเลเนี่ยไม่ผิดจริง
ต่อไปต่อไป
แวนนี่ครับแวนนี่
คุณ คุณนั้นคุณคุณอะไรนะตอนนี้ไง
เหมือนนี่
เออ
เดี๋ยวชื่ออะไรนะอีกที
แวนนี่
วันวันนี้
มีนามสกุลแวนนี่สีอีสาน
วันนี้ แรงตรงนี้แหละ
เป็นญาติอะไรกับ
อ่ะ รับรอง
เออ
อีโมถ่ายรูปก่อน
ทำไมต้องแบมือขออย่างเงี้ย
มันเป็นสไตล์เป็นสไตล์
เออ ต่อไปต่อไปต่อไปนะครับ
อ่ะมาท่านสุดท้ายแล้วนะคะ
คนสุดท้ายนะครับคุณอมิตาครับ พี่นิด อมิตาทาทายังหรือเปล่า คุณอมิตาครับ
คนสุดคนสุดท้ายก็จะดีนิดนึงนะอยู่ตรงกลางระหว่างสามหนุ่มเลย
คุณอมิตาอยู่ไหนเอ่ยคุณอมิตาโอเค
มาแล้ ว
นี่ครับอ่ะขึ้นเลยครับ โอ้โห
โอ้ หายใจไม่ทันเลยตกใจ